ตามมาตามมาตาม ตามมา ลืม ลืมยา พอกัน สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่อง Nafy Fishing Channel ผมนะครับผม ครับวันนี้พาทุกท่านมาตกปลากระพงก็เป็นเก็บตกเหมือนเดิมนะครับ ผมก็หลังจากหายไปพักหนึ่ง <laughs> นะครับ เนื่องจากไปแอบไปกางเต็นท์นะครับผมไม่ได้ไปตกปลานะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาตกปลาให้นานาได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ่อ Fishing One คอนสิบเอ็ดนะครับผมมาดูกันว่าผมวันนี้ผมทำได้กี่แต้มไปดูกันครับผม เช้านี้นะครับผมผมใช้คันน้ำเช้านะครับ เป็นคันเวทอ่าสิบขีดยี่สิบนะครับผม อ่าสายนี่ หนึ่งจุดห้า นะครับผม พี อี หนึ่งจุดห้า ใส่ช่อสามสิบปอนด์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่วงเช้านะครับ แล้วก็ปลายยางนะครับสอง สองนิ้วนะหัวห้ากรัมนะครับอ่าวันนี้บอกหมดเลยนะครับ <laughs> สำหรับน้ำเช้านะครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวสักพักนึงก็จะเริ่มนะครับ หมายแรกนะครับเริ่มนะ เก็บตกนะครับผมบ่อฟิชชิ่งวันคอสิบเอ็ดนะครับ มาดูกันครับสำหรับวันนี้ครับ วันนี้อากาศครับแดดไม่มีนะครับ ฝนน้ำท่าตกด้วยครับ เช้านี้ครับกอปะยางครับตามสูตร อ่าฝั่งนู้นโดนนะครับ เช้าต้องเก็บให้ได้ก่อนนะครับ ให้รอดแห้วนะครับ เดี๋ยวกลางวันค่อยไล่นะครับ ช่วงนี้บ่อนี้น้ำน้อยนะครับก็กอ เกือบถึงฝั่งเลยครับ สัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนนะผมมานี่ก็ กัดเกือบถึงฝั่งนะครับ จะยกเรืออยู่แล้วนะครับตามมากัด ด้านที่หนึ่งมาแล้วครับ ตามด้านที่สองนะครับผม ท้ายบ่อครับยังมีตัวอยู่นะครับ ผมว่าต้องมีอีกนะครับ ไม่น่ามีตัวเดียว ตามมาตามมาตาม ขอบคุณครับ ลื่นยาก ลื่นยาก พอกันขอบคุณครับ ฮะ
นั่นแหละวันนั้นเมื่อวานก็อย่างนี้แหละตัวแรก ขำแล้วเป็นไง เรียบร้อย ตลกตลกอยู่ต้องนานแล้วตรงเนี้ย
<laughs>
กัดเลย
ที่สองนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวผมตัดแต่ช็อกนะครับ มาตามตัวต่อไปนะครับ ยังอยู่ท้ายบ่ออยู่นะครับ ตามแต้มที่สามนะครับ เช้านี้ปลายยางจัดไปสองแล้วครับแล้วเมื่อสักครู่ผมใช้หัว สามจุดห้า กรัมนะผมลดขนาดลงนะครับ ตัวแรกนี่ใช้ห้ากรัมนะครับ ปลายยางขนาดเท่าเดิมสีเดิมนะครับ ย้ายมา ย้ายมาตกหัวบ่อนะครับผม แล้วก็ปลายยางหัวบ่อดูนะครับ จุดที่ผมยืนตรงนี้ก็ มีกัดบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปยางถึงแค่เก้าโมงครับ ก่อนสักสิบนาทีนะครับ จะเป็นเหยื่อเล็กแล้วนะครับ เริ่มไล่เหยื่อเบานะครับ เริ่มจากกระดี่เล็กก่อนนะครับผม เช้านี้ครับจัดไปสองแล้วนะครับรอดนะครับ ก็ ต่อไปก็เป็นการไล่หานะครับ วันนี้ไม่รู้จะยังไงครับว่ายากหรือเปล่านะครับ เมื่อเช้าแดดไม่ออกครับตอนนี้แดดออกละนะครับ ลองมาหามุมนี้ดูนะครับ โคนต้นกล้วยนะครับ ลองยกกระดีดูนะครับ
เราก็ต้องตามตูดมันไป
มุมนี้ก็มีตัวขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินวนหานะครับตามหลุมต่างๆครับที่ ปลาขึ้นบ่อยๆนะครับวนไปเรื่อยนะ ตอนนี้ก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ สำหรับผมครับเดินไปหนึ่งรอบ ยังเงียบกิ๊บนะครับ แต้มที่สามยังไม่มานะ ยกกระดี่หาไปเรื่อยนะครับ วันนี้ <laughs> เจอปลาแล้วถิ่นนะ <laughs> วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะแต่อากาศร้อนนะ ต้องหาเดี๋ยวก็เจอ รอบบ่ายนะครับตกกันต่อนะครับหลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ สำหรับแต้มที่สามยังตามอยู่ครับ หลังจากน้ำเช้ามานี่ผมไม่มีโดนเลยนะครับเงียบกิ๊บนะ แต่น้านะตกยังมีกัดกระดีอยู่ครับ ผมจะลองยกกระดีไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ครับบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ แต้มที่สามยังไม่มา <laughs> เหมือนเดิม วันนี้ใส่น่าจะได้เท่านี้นะครับ ก็สำหรับสองตัวที่ผมได้มาก็ มีคนรับซื้อไปแล้วนะครับผม ก็ขายไปนะครับไม่ต้องกลับบ้านนะ ช่วงนี้ก็กินกันไม่ค่อยทันนะครับ ก็เลยตกได้ขายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไหนอยากตกก็ค่อยมาตก เอาไปกิน <laughs> นะครับ ปลากระพงตกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ มาดูครับ วันนี้ก็น่าจะสัก สี่โมงเย็นพอนะครับผม ดูแล้วว่าจะมีแต้มที่สามไหมครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผม หมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็ เลิกแล้วต้องกลับบ้านนะครับผมวันนี้ร้อนมาก <laughs> แดดไม่ค่อยออกนะครับแต่อากาศร้อนนะครับก็สรุปวันนี้นะครับผมทำได้สองแต้มนะฮะก็พอ มีแต้มให้นานาได้ชมกันนะครับผมก็สำหรับปลาที่ได้นะครับก็ขายไปนะครับผมมีคนรับซื้อ นะครับ ก็มีคนรับซื้อที่หน้าบ่อนะเดี๋ยวพบกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ